สวัสดีค่ะ นะ
อ้าว นี่คือใครครับ
นี่หนูชื่อพริกแกง พริกแกงเนี่ยนั่ง
และนี่ใครครับ เนี่ย คนที่หนูชี้อยู่เนี่ย
นี่
นี่ใครอ่ะ
นั่งดีๆ สวัสดีทุจ้า
นี่ใครอ่ะ
ทุจ้า
นี่ใครอ่ะ
ดูพริกแกงนู่น ไม่ได้ให้มาถ่ายหน้าแม่
แม่นี่ใคร แม่ยังไม่แนะนำตัวเลย
ไม่ต้องมาถ่ายหน้าแม่นู่น พาพริกแกงนู่น
แม่ไม่ได้แนะนำตัว
เอาดูแกงนั่งดิ แล้วทำไมนั่งงั้นล่ะ ทุจ้าสวยๆ ทุจ้าก่อน ไอ้นี่
แม่ยังไม่ทำอะไรก่อนนะ
นี่
แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นั่งทุจ้าดีๆ ทุจ้าดีๆ ทุจ้า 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 ทุจ้า
โอเค
มา นี่ต้องทุจ้าอย่างนี้นะ นี่ทุจ้าสวยๆ สวยๆ ชี้ สวยๆ สวยๆ ชี้ สวยๆ ไม่ให้กินขนม
โอเค ไม่ให้กินขนม
ทุจ้าสวย
โอเคนะ โอเค อ้าม อ้าว ไม่ทุจ้าแล้ว
อ่ะ ทุจ้า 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 ทุจ้าอย่างนี้ ไม่ได้เรื่องเลย นี่เนี่ย อะไรยืนได้เปล่า โอ้ ยืนไม่ได้เจ็บขา
ถ้ายืนพริกแกงก็โดนขาที่โดนไว้นั่นเลยเหรอ
อันนี้เนี่ย
แม่ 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 เอาอีกสักไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหม อร่อยมา
เอาไม่เอาเลย มือ ไม่ทุจ้าเลย ไม่ให้กินเลย ทุจ้าก่อน ทุจ้าดีๆ เดี๋ยวแม่ไม่ให้กิน สวยๆ ด้วย สวยๆ สวยไหม ไม่สวย ไม่สวยไม่ให้กิน นี่ สวยๆ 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 สิ ทำสวยๆ ทุจ้า ทุจ้าสวยๆ ไม่สวยเลย ไม่สวยไม่ให้กิน
โอเค ไม่ให้กิน แม่ เอาเก็บเลย ไม่ให้มันกิน
ไม่ให้กินเลย ไม่สวยเลย ทุจ้าสวยๆ สวยๆ
ๆ เร็วๆ เร็ว
สวยสิ สวยๆ
เอาสวยๆ ที่สุดนะพี่แกง
ไม่เอา
เอาสวยๆ อะ
ไม่เอา
ทำได้ไหม
หนูดื้อ แกงดื้อใช่ไหม
จึ๊บ นี่ อะเจ๊ะ เอา จึ๊บ อะจิ๊บ
ดิ้ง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 
<laughs>
ดิ้งดิ้งดิ้ง
อ่ะ ลูบหัวทีนึงได้ป่ะแม่
ดิ้งดิ้ง
ลูบหัว
อ่ะ เดี๋ยวหลง นั่งดีๆ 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 เลย นั่งดีๆ ไม่เอา
แกงลูบหัวนะ
กอดอก กอดอกไหน กอดอก
โอเค ดีมาก
กอดอก
เด็กน้อย
กอดอกเลย กอดอก
อ่ะ ดีมาก
กอดอกสิลูก นั่งตรง
กอดอก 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 อก
ทุจ้า
อ่ะ ทุจ้าเข้าไปนะ ทุจ้า
มา ทุจ้าด้วย
เอากินไหม กินไหม
ทุจ้า ทุจ้าก่อน ทุจ้า
เอากินไหม กินไหม
สวัสดีนะคะ
กินไหม
อุ้ย
โอ้ยเกือบ
ท้องไงท้องไง สวัสดีนะคะ ทุจ้า
จริงเหรอ
ทุจ้านะคะ โอ้ เอ้าพอละ3 อันละ พอยัง
หนูยังไม่พอเลย
พอยัง
พี่แก้มบอกว่ายังไม่พอ
นี่อ่ะ
เอาให้ได้5 อัน เรียก3 อัน เอาให้ได้10 อันเลยไหม
ทุจ้าก่อน
เหลืออีก 7 อัน
ทุจ้าก่อน พี่แกงทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
จูจ้าจูจ้านะ
ทุจ้าก่อนเดี๋ยวไม่ให้กิน
เด็กน้อยจูจ้า
ทุจ้าเช้าดื้อมาให้เช้ากินแล้วเช้าดื้อ
ไม่กินหรอก
เช้ามันดื้อเนาะ
กระเช้าอาจจะบอกว่าไม่กินหรอก
ทุจ้า
เพราะว่ามันไม่อร่อย
ทุจ้า
กระเช้าอันนี้มา
ทุจ้าก่อนทุจ้า
แม่เอากระเช้าไปฝึกมือ
เช้ามันดื้อ
โอ้ยลอง
เช้านะ แกงนั่งดีๆแกงนั่งดีๆ
กระเช้าฝึกก็ได้นะ
นั่งดีๆเช้านั่ง
ตอนนี้มีแขกรับเชิญพิเศษ
เช้านั่งลง นั่ง
กับพี่แกง
นั่งลง เช้านั่งลง
จุจ้าดีพี่แกง
นั่งดีๆนั่งนั่ง
นั่งนั่งนะ
นั่ง
เฮ้ย
นั่งเลยเช้านั่งเลยนั่งดีๆด้วย
เช้านั่งเลยนั่งดีนั่งดีก็ข่าวอ่ะ
เช้ามันดื้อไม่ให้มันกิน ดื้อเช้ามันดื้อเช้ามันดื้อเนาะ
เมื่อกี้เกือบได้แล้วด้วย
เช้ามันดื้อเนาะเหมือนแกงแกงมันไม่ดื้อแล้วมันนั่งเนี่ย
เมื่อกี้
เอาไปหนึ่งจิ๊ก
โอเค
เอาไปอีกหนึ่งจิ๊กนี่
อ้าวโอเค
เอาไปอีกหนึ่งจิ๊ก
อ้าวโอเค
ดูจ้าก่อน อีกหนึ่งจิ๊กนี่
แม่พอกัน
พอแล้วพอเลยดีนี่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 
นี่ครับอาหาร ขนมหมาครับ
จับ นี่
อร่อยไหมแกง
ดุจ้า ดุจ้า
โน้
ไม่เอาเอาใหม่สวยๆดุจ้า
จ้าไว้นะ สวัสดีครับ
ไม่เอาตุจ้าตุจ้าตุจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคพี่แกงคุณพูดอย่างนั้นเพราะว่าพี่แกงเป็นตัวเมีย
ตุจ้า ไม่เอาดีๆ ตุจ้า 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 ตุจ้าสวยๆตุจ้า
โอเคจ้า สวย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 ให้สุด
ตุจ้าไม่เอาตุจ้าอย่างงี้
ได้ไหม แม่
น่าดูดื้อ
แม่ครับ
ตุจ้าครับ
แม่ครับ
ครับ ตุจ้า
ฝึกพริกแกงเป็นยังไงบ้างฝึกพริกแกงอ่ะ
ตุจ้าแกมันจะกินอย่างเดียวเลยชิครับแน่
ใช่ไหมครับ
ตุจ้าตุจ้าตุจ้าจ้า
จริงไหมครับ
จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะเธอ
แม่ครับ แม่ครับ
พอละมันเมื่อยแล้วนั่งนานแล้วเนี่ย
แม่ครับ รู้เปล่าใครเป็นคนรับชม อยู่ในนี้
ใคร
พ่อด้วย
รู้
นะนะอ้าว
บ๊ายบาย
One two three bye bye แล้ว bye bye ล่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายแกบ๊ายบายด้วยเนี่ยบ๊ายบายละ
แล้วหนูเลยหนูคือฉากหนึ่ง
หนูฉากนี้เหรอ
บ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย